สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Have a Nice Day นะคะ กับเช้าวันจันทร์ค่ะ สิบแปดสิงหาคมนะคะ
ครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแฟนๆของฟุตบอลลีกภูมิภาคเนี่ยลุ้นกันใหญ่เลยนะคะ ลุ้นกันว่าจะมีทีมที่เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วหรือยังนะคะ
ใช่
ปรากฏว่า สอง ทีมที่มีโอกาสสูงที่สุดเป็นไงคะ
ได้แค่ทีมเดียวก่อนในในสัปดาห์นี้นะครับก็คือทีมอุบล
<laughs>
ยู เอ็ม ที เอฟ ซี
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูถือว่าหวุดหวิดเพราะว่า
ค่ะ
อุบลเนี่ยลงเตะวันเสาร์
อือหือ
แล้วก็บุกไปเสมอกับหนองบัวลำพูศูนย์ต่อศูนย์ก็เลยทำให้สถานการณ์ยังไม่แน่นอนยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เสมอ ค่ะอือหือ ค่ะอืม
ต้องรอดูทีมอันดับสามเลยซิตี้เตะเมื่อวานนี้
อือหือ
ถ้าเลยซิตี้ชนะก็จะยังไม่เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปรากฏว่าเลยซิตี้ทำได้แค่เสมอในบ้าน
ค่ะ อ่า อือหือ
ก็เลยทำให้อุบล ยู เอ็ม ที เอฟ ซี ได้เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกร้อยเปอร์เซ็นต์การันตี
อ่าค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเหลือการเตะอีกห้านัดก็ตามนะ
อืมด้วยเรื่องของคะแนนที่ห่างเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะอือหือ
ใช่ห่างกับเลยซิตี้ถึงสิบเจ็ดคะแนนแต่ว่าเหลืออีกห้านัดก็เลยทำให้คะแนนขาด
อืม ค่ะ
ส่วนไทยฮอนด้าปรากฏว่าทำได้แค่เสมอในบ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้คะแนนนั้นยังไม่ขาดกับทีมอันดับสาม
อืมฮึ
เกินสิบห้าคะแนนก็เลยทำให้ต้องรอต่อไปในสัปดาห์หน้า
ค่ะ อืมฮึก็ใครที่เป็นแฟนก็รอลุ้นกันต่อไป
นะครับ
แต่เชื่อว่าไม่น่าจะผิดมือของไทยฮอนด้านะคะ
ใช่
อือฮึ
ใช่ครับก็น่าจะเป็นทีมที่อยู่ในหัวตารางในขณะนี้แหละนะในแต่ละโซนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องราวของทีมศรีสะเกษ เอฟ ซีซึ่งเป็นทีมที่บอกว่า
อืม
มีเสน่ห์มาก
ค่ะ
เป็นทีมที่ตั้งแต่ขึ้นมาเล่นไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
อืม
สร้างสีสันให้กับไทยพรีเมียร์ลีกมาก
กองเชียร์นี่นะคะเวลาที่มีการแข่งขันนะคะ
โอ้โห
เวลาที่เราเห็นใครที่ก็ตามที่เข้าไปในสนาม เห็นบรรยากาศของกองเชียร์แล้วจะต้องบอกว่า โอ้โห ทำไมแฟนเยอะขนาดนี้หรือว่าเวลาที่ถ่ายทอดนะคะ
ใช่
เราเห็นภาพของสีส้มนะคะ ที่เข้ามาเชียร์ทีมเนี่ย โอ้โห
ครับ
น่ารักจริง
แล้วก็สไตล์การเล่นของทีมเนี่ยสู้ยิบตาไม่ว่าจะสู้กับทีมใหญ่ทีมเล็กทีมอะไรศรีสะเกษนี่เล่นได้ประทับใจนะครับแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องการเรียกร้องกรรมสิทธิ์ทีมกัน
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยศรีสะเกษต้องหยุดการเล่นไปหลังจากเริ่มเล่นได้แค่สามนัดเท่านั้นเอง
อืม อือฮึ
จากการที่หายไปหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ
แล้วกลับมาเล่นใหม่ในปีนี้กลับมาสู่ถิ่นเดิมถิ่นที่เป็นจังหวัดที่เริ่มต้นศรีสะเกษ
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ก็ทำให้หลายคนมองว่าการกลับมาอาจจะทำให้ศรีสะเกษเนี่ยทำผลงานลำบากเพราะว่าหายไปปีหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นทีมเต็งหนึ่ง
นักเตะก็หนีออกไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอือฮึ
อ่ากลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะตกชั้นหลายๆคนมองว่าแบบนั้นแต่ว่าทีมศรีสะเกษก็สู้เต็มที่นะครับวันนี้เรามาดูเรื่องราวของเขาซิว่าเขาจะสู้อย่างไรสถานการณ์อย่างไรที่จะทำให้ศรีสะเกษนั้นรอดพ้นจากการที่ถูกมองว่าเป็นทีมที่ตกชั้นได้
อืม ค่ะ และณตอนนี้นะคะ มองออกหรือยังว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ
ครับ
น่าสนใจมากค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
สู้สู้สู้อย่ายอมเขาเราคือผู้พลีอันตราย ทำชัยชนะเอามาครองไว้เราคือหนึ่งในสยาม สู้สู้สู้อย่ายอมแพ้แม้ฝันจะไกลสักเท่าใด รวมแรงพลังให้มันคงไว้กอดคอกันไปเอาชัยชนะ
เราจะมีโอกาสตกชั้นหรือไม่ตกชั้น ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะฮะว่าเราจะเราจะมีโอกาสตกชั้นหรือเปล่า ทุกทุกทีมมีโอกาสตกชั้นได้นะในทีมที่ท้ายอยู่ท้ายตาราง แต่เพียงแต่ว่าผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า ต้องเห็นใจทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มีทีมอยู่ เราเล่นเล่นเพียง สองสาม นัด แล้วก็ถูกศาลสั่งให้ยกเลิกการแข่งขันไปเนี่ยฉะนั้นแล้วเราก็ต้องก่อตั้งทีมใหม่เลย ทุกทีมที่มีอยู่ในไทยลีกทั้ง ยี่สิบ ทีมเนี่ยหากทีมศรีสะเกษออกเหลือ สิบเก้า ทีม ทุกทีมก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานทุกทีมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย การต่อเนื่องของการแข่งขันหรือการต่อเนื่องของการฝึกซ้อมก็มีผลต่อการแข่งขันเหมือนกันนะพอหลังจากนั้นมาเรามีการแข่งขันมากขึ้นนะครับมีการปรับปรุงตัวในระบบการเล่นมากขึ้นเนี่ยเราก็ทำได้ดีขึ้น ผมอยากให้มองในลักษณะอย่างนี้มากกว่านะครับ
ศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับเปิดฤดูกาลมาโดยให้โค้ชตู่นะครับพนิพลเกิดแย้มมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ซึ่งโค้ชตู่ครับก็พาทีมเก็บคะแนนได้พอสมควร โดยผลงานที่ทำได้คือชนะ ห้า เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ สิบ เก็บคะแนนได้ ยี่สิบ คะแนนครับ ซึ่งทีมก็ตกอยู่ท้ายตารางทำให้โค้ชตู่แสดงสปิริตขอลาออกจากตำแหน่งหลังจากคุมทีมไปได้ ยี่สิบ นัดครับ ซึ่งทีมก็แต่งตั้งโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลเข้ามาคุมทีมแทน โดยเริ่มบัญชาการทีมกรูบีอันตรายตั้งแต่นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ศรีสะเกษเปิดบ้านต้อนรับแบงคอกยูไนเต็ด ซึ่ง สิบ นัดที่โค้ชหนุ่ยลงคุมทีมศรีสะเกษโดยมีเป้าหมายคือการอยู่รอดนั้นผลงานของทีมก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นครับ โดยผ่านไป สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้แค่ สอง นัดเท่านั้น แต่ก็ยังถือว่าสถานการณ์ทีมยังไม่ปลอดภัย
ก็ในระดับหนึ่งนะครับที่ที่สามารถที่จะยืดตัวเองขึ้นมาอยู่ในโซน เ, เกือบจะมากลางตารางแต่ว่าก็ยังถือว่ายังอยู่ในโซนท้าย ในกลุ่มที่มีโอกาสที่จะ อยู่ในโซนแดงได้นะครับฉะนั้นแมตช์ที่เหลือยังอีกหลายแมตช์นะครับฉะนั้นทุกแมตช์มีความหมายกับเรามากหนึ่งคะแนนถึงสามคะแนนเป็นความหมายสำคัญที่สุดในในแมตช์ที่เหลือต่อๆไปนะครับแต่คิดว่า มาตรฐานของทีมดีขึ้นเนี่ยนะก็จะมีโอกาส ที่เป็นผู้ชนะได้กับทีมใหญ่ๆหรือว่ามีโอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำได้กับทีมที่จะต้องอยู่ในโซนเดียวกันนะครับฉะนั้นตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่า ห้าสิบห้าสิบ นะครับสำหรับการที่จะต้อง ดิ้นรนในการหนีตกชั้นเนี่ยนะยังถือว่าเรายังไม่ได้หลุดพ้นเต็มที่นะครับฉะนั้นเราต้องการความพร้อมแล้วก็ ประสิทธิภาพแล้วก็คะแนนเป็นอย่างยิ่ง
เห็นกันแล้วนะคะว่า แปด นัดที่เหลือของศรีสะเกษ เอฟ ซี นั้นนะคะจะต้องเจอทั้งบุรีรัมย์เมืองทองชลบุรีสุพรรณบุรีอาร์มี่ท่าเรือแอร์ฟอร์สและก็สมุทรสงครามนะคะซึ่งผลงานใน แปด นัดนี้ค่ะจะเป็นคำตอบของศรีสะเกษว่าจะยืนหยัดอยู่บนลีกสูงสุดต่อไปได้หรือไม่นะคะซึ่งผู้บริหารสโมสรเชื่อว่าถ้าปีนี้ศรีสะเกษสามารถอยู่รอดปลอดภัยบนไทยพรีเมียร์ลีกได้ฤดูกาลหน้าสโมสรศรีสะเกษก็จะเป็นทีมที่มีโครงสร้างที่ดีกว่าฤดูกาลนี้แน่นอนค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องประคับประคองให้จบฤดูกาลนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะประคับประคองให้จบฤดูกาลนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าปีหน้าเราก็เหมือนกับว่า มีเชฟของทีมอยู่แล้วนะครับเพราะหลังจากปีที่แล้วเนี่ยพอเราหยุดเล่นเนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่ก็แยกย้ายกันไปหาสโมสรสังกัดหรือว่ากลับต่างประเทศไปบ้างก็เลยทำให้เราต้องมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ปีนี้เหมือนกับเรามีทรงของเราไว้อยู่แล้วเนี่ยพอปีหน้าเราก็อาจจะนำส่วนที่เหลืออยู่ในทีมหรือว่าที่เราจะเลือกไว้ในทีมเนี่ยมาประกอบกันเป็นทีมพี่ว่าพี่ว่าปีหน้าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้อันนี้ค่อนข้างจะมั่นใจแบบนี้ครับผม
มาร่วมเชียร์ มาร่วมเชียร์ ให้ได้แชมป์ไทย
ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลโดยเฉพาะศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับเราจะจะจะเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่มีแฟนบอลที่เหนียวแน่นนะครับเราต้องฝากความหวังทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับแฟนบอลด้วยครับว่า ทำยังไงเราจะให้มาช่วยกันให้กำลังใจทีมให้กำลังใจนักฟุตบอลให้กำลังใจคณะทำงานทุกคนนะครับแล้วก็ส่วนนักนักฟุตบอลแล้วก็พวกเราทุกคนก็ยินดีที่จะรับคำติชมจากทางแฟนบอลทุกคนนะครับ
สู้ให้เขาได้ ว่าครูปีเป็นจังใด เป็น
ก็ถือว่าแฟนบอลให้ความสนับสนุนอย่างดีนะก็อาจจะมีบางจังหวะที่เราที่เราอาจจะผิดพลาดบ้างแล้วก็บางจังหวะบางเกมที่เราอาจจะต้องอึดอัดแล้วก็บางเกมอาจจะรับเพลี่ยงพล้ำบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนแสดงให้เห็นถึงแม้ว่าจะเป็นแมตช์ ที่พลาดก็ถือว่าพลาดแบบแบบเฉียดฉิวนะครับไม่ได้พลาดแบบหมดลูกนะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ไม่ไปพะวงเรื่องของผลการแข่งขันมากเกินไปนะครับเราก็จะคิดว่า เราพยายามรักษามาตรฐานให้อยู่ในอันดับตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะหลุดพ้นในโซนตกชั้นให้ได้นะครับก็พยายามกันทุกคนครับ
จับมือกันไว้ ยังไหวไหมเพื่อนเอ๋ยยืดอกสู้อย่างเปิดเผยผนึกพลังเราสู้
ก็จะพยายามทำดีต่อไปนะแล้วก็พยายามจะรักษาทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี ของเราให้อยู่ใน ไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปให้ได้ครับผม
สีส้มพร้อมใจ สมยาผู้ อันตรายเราจะยิ่งใหญ่ใช่ โย ใช่โย
อืมนะคะ
ครับ ก็ตอนนี้อย่างที่พี่หนุ่ยแล้วก็ท่านประธานพูด
อืม
ยังไม่ปลอดภัยเพราะว่ามี สามสิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม แต่ว่าห่างจากโซนตกชั้นแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเองนะครับอันดับที่
อืมอือ
สิบสาม กับ สิบหก นี่คะแนนคู่คี่ใกล้กันมากเลยทีเดียวเพราะงั้นไว้ใจไม่ได้ทีเดียวนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ศรีสะเกษตั้งแต่ขึ้นเล่นไทยลีกเมื่อปี สองพันสิบ
อืม
สร้างสีสันตลอด
ค่ะ ใช่นะคะเพราะฉะนั้น
นะ
แปด นัดที่เหลือคือหัวใจสำคัญเลยนะคะของศรีสะเกษ
ครับ
เอฟ ซี รวมทั้งกองเชียร์ด้วยกำลังใจให้กับนักเตะแล้วก็ผู้บริหารอย่างที่ท่านบอกนะคะก็ถ้าทุกคนรวมใจกันผลงานตรงนี้อาจจะไม่ยากจนเกินไปที่จะทำให้ศรีสะเกษอยู่รอดปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ
บนไทยพรีเมียร์ลีกนะคะก็เชียร์นะคะและเราก็เชียร์ทุกทีมด้วยแล้วคุณผู้ชมก็เชียร์ทุกทีมนะคะส่งเข้ามาเยอะเลย เอส เอ็มเอส
ใช่
นะคะเชียร์ทีมบ้านเกิดของตัวเองนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเรามาเชียร์ลีกวันกันดูซิว่าผลงานของแต่ละทีมตอนนี้ใครฉลุยหรือว่าใครน่ากังวลขนาดไหนนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
Have a nice day.